สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวของยูกิ เพ็ญผกานั่นเองนะคะสำหรับตอนนี้นะคะเราก็จะเห็นได้เลยนะคะว่ายูกิเองนะคะเธอก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่มีผลงานที่หลากหลายมากๆแฟนๆเองนะคะก็ได้แต่ติดตามนะคะแล้วก็พูดถึงผลงานของยูกิเนี่ยมาโดยตลอดนะคะ แล้วเธอเองเนี่ยนะคะก็มักจะมีการแบบว่ามาอัปเดตนะคะผลงานของเธอเนี่ยอยู่เรื่อยๆแล้วก็ตลอดเลยนะคะก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งนะคะที่ประสบความสำเร็จในด้านของหน้าที่การงานต่างๆของเธอส่วนใหญ่นะคะถ้าพูดถึง ในงานของยูกิ เพ็ญผกาแล้วเนี่ยนะคะส่วนใหญ่นะคะเราก็จะเห็นงานของยูกิเนี่ยก็จะเป็นงานคอนเสิร์ตซะส่วนใหญ่นะคะแต่ว่าหลังๆเธอก็เริ่มมีงานแบบเพิ่มเติมเข้ามานะคะทั้งงานละคร งานภาพยนตร์นะคะก็เรียกได้ว่าเธอเนี่ยปังมากจริงๆนะคะแฟนๆหลายๆคนนะคะก็ได้แต่รอติดตามกันทั้งผลงานเพลงนะคะซึ่งเพลงก็ต้องบอกเลยว่าเธอเนี่ยก็มีเพลงใหม่เนี่ยปล่อยออกมาเนี่ยตลอดเลยแฟนๆนะคะก็ได้แต่รอ support แล้วก็ติดตามนะคะยูกิกันเนี่ยอยู่เรื่อยๆตลอดเลยนะคะเราก็ได้เห็นกันเนี่ยอยู่ตลอดเลยแล้วก็ยูกินะคะเรียกได้ว่าเราก็ได้เห็นผลงานของเธอเนี่ยปล่อยออกมานั่นเองนะคะแฟนๆก็รอเชียร์รอติดตามแล้วก็ถ้าพูดถึงละครแล้วเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องสำหรับละครเรื่องแรกของเธอนะคะสำหรับเรื่องสิงโตลำซิ่งตอนนี้ก็ยังแบบว่าถ่ายทำอยู่นะคะยังไม่ได้มีการแบบ on air นะคะแฟนๆก็ต่างรอติดตามเราก็จะเห็นนะคะว่ามิตรภาพในกองถ่ายก็ถือได้ว่าเป็นมิตรภาพที่ดีนะคะแล้วก็เป็นมิตรภาพที่น่ารัก พี่ๆในกองถ่ายเนี่ยนะคะก็ถือได้ว่า support นะคะแล้วก็แบบว่า ติดตามกันเนี่ยตลอดเลยนะคะแล้วอย่างล่าสุดนะคะสำหรับพี่พระเอกในเรื่องอย่างพี่เชนก็ถือได้ว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่เข้าซีนกับยูกิเนี่ยบ่อยๆนะคะก็คือแบบร่วมงานกันก็จะมีหลายๆฉากนะคะที่ทั้งคู่เนี่ยนะคะแบบว่าได้ร่วมงานกันนะคะแล้วก็แบบว่าได้ถ่ายทำด้วยกันก็เลยแบบสนิทกันก็จะเห็นยูกิเนี่ยพูดถึงพี่เชนอยู่บ่อยๆแล้วพี่เชนเองก็มักจะมีการมาคอมเมนต์มาพูดถึงนะคะเนี่ยอยู่ตลอดเลยเวลาอยู่ในฉากนะคะเราก็จะเห็นนะคะเป็นซีนที่ประทับใจนะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวเลยที่หลายๆคนเนี่ยนะคะก็ต่างมาว่าพูดถึงกันสำหรับทั้งคู่อย่างล่าสุดนะคะเหมือนว่ายูกิเนี่ยเธอเนี่ยนะคะก็ได้เข้ามา อวยพรวันเกิดนะคะให้กับพี่เชนเนื่องในวันคล้ายวันเกิดนะคะของพี่ชายคนนี้ก็ว่าได้นะคะสำหรับครั้งนี้นะคะยูกิเนี่ยเธอก็ได้มีการมาอวยพรวันเกิดนะคะเป็นข้อความนะคะหลายๆคนเห็นแล้วเนี่ยก็ต่างแบบว่ายิ้มกันทีเดียวนะคะเพราะว่าแบบเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากโดยเธอเนี่ยนะคะก็ได้มีการโพสต์คลิปที่เธอเนี่ยนั่งรถซ้อนมอไซค์ไปกับพี่เชนนะคะก็น่าจะเป็นแบบว่า การแสดงในฉากนะคะ น่าจะเป็นฉากฉากหนึ่งยังไงนะคะ ก็สามารถแบบรอติดตามได้ว่าฉากนี้จะเป็นยังไง แล้วยูกินะคะ เธอก็ได้มีการโพสต์ว่า Happy Birthday ครับพี่เชน สุดหล่อของน้อง มีความสุขสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย สมหวังในทุกๆอย่าง พรุ่งนี้ซื้อน้ำมาชนที่กองเลย แล้วเธอก็ได้มีการ แท็กนะคะพี่เชนไปก็ถือได้ว่าทั้งคู่ก็น่าจะแบบเข้าฉากด้วยกันบ่อยจนสนิทกันนะคะ ครั้งนี้ก็ถือได้ว่าเป็นวันเกิดของพี่ชายคนนี้นะคะยูกิเองเธอก็แบบว่าตั้งใจมาอวยพรวันเกิดนะคะ ให้กับพี่เชนด้วยนั่นเองนะคะ ก็คือแบบเหมือนว่าเธอเนี่ยเคยอวยพรไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าวันนั้นเนี่ยจำวันผิดนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็เป็นวันจริงแล้วที่เธอเนี่ยได้มีการอวยพรนะคะสำหรับวันเกิดนะคะ ให้กับพี่ชายคนนี้ก็ถือได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่ดีเป็นโมเมนต์ที่น่ารักที่เราก็ได้เห็นกันสำหรับมิตรภาพนะคะของสองพี่น้องคู่นี้นะคะ ที่มีให้กันเนี่ยมาโดยตลอดเลย ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจจริงๆ และนี่นะคะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราได้มีการมาพูดถึงกันนะคะสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวที่เราเนี่ยนะคะได้มีการเอามาพูดถึงกันเนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กำลังใจด้วยนะคะ